สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ แนวหน้าพาดหัวข่าวนะครับบอกว่าเพื่อไทยเนี่ยอวดดีจตุพรฟาดแรงเมินเสียงต้านกูรูตะแบงแจกเงินดิจิตัลท้ากุมภาพันธ์หวานเลยครับ เนื้อหาใจความนะครับนายจตุพรพรหมพันธ์ ได้พูดใน Facebook Live ประเทศไทยต้องมาก่อน จตุพรบอกว่าอย่างนี้ครับ ในเมื่อในเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี กับพรรคเพื่อไทยเนี่ย ทำเป็นอวดดีใส่นักวิชาการกว่าร้อยคนที่คัดค้านการแจกเงินดิจิตอลหมื่นบาท ดังนั้นนายกถ้ามั่นใจว่าเป็นนโยบายที่ดีก็ควรจะกล้าแจกเงินในเดือนตุลาคมนี้เลยนะครับไม่ต้องไปรอจนถึงเดือนกุมภาพันธ์แล้วครับ ขนาดมีคนที่เคยเป็นผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยสองคน มีคนที่เคยเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง มีคนที่เป็นนักวิชาการรวมกันแล้วเนี่ยร้อยกว่าคนออกมาคัดค้านการแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ต แต่ละคนก็ล้วนแล้วแต่มีประวัติรักชาติบ้านเมืองแล้วก็ไม่มีปัญหากับรัฐบาลแล้วก็นายกรัฐมนตรีทั้งนั้นแหละครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยควรจะรับฟังสิครับ อย่าไปแสดงอาการอวดดีแล้วออกมาตอบโต้สิ่งสำคัญคือพรรคเพื่อไทยเนี่ยกลับไม่นำทีมงานด้านการเงินการคลังออกมาชี้แจงนโยบายแจกเงินดิจิทัลให้เป็นระบบไม่มีเลย คงจะเป็นเพราะว่ากระดูกทางด้านการเงินการคลังเนี่ยมันยังอ่อนอยู่หรือเปล่าครับ แม้นายกจะมีชื่อต่างชั้นสู้กับอดีตผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยไม่ได้แต่ให้นักการเมืองมาอธิบายทางการเมืองแล้วอ้างว่าประชาชนต้องการโดยไม่ใส่ใจว่าจะก่อปัญหาผลกระทบโครงสร้างของประเทศอย่างไร ยิ่งเพื่อไทยเหน็บแนมนักวิชาการไม่เคยค้านรัฐบาลทหารเรื่องนี้เพื่อไทยไม่มีสิทธิ์อ้างนะครับเพราะว่าทหารเนี่ยยึดอำนาจเขียนรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ ช่วยให้เพื่อไทยได้เป็นรัฐบาล ทั้งที่ตระบัดสัตย์ต่อประชาชนในช่วงการหาเสียงนักวิชาการเขายกเหตุผลเจ็ดประเด็นที่ไม่ควรจะแจกเงินดิจิตอลหมื่นบาทโดยมีความเห็นถึงเศรษฐกิจของประเทศในขณะนี้ว่ากำลังฟื้นตัวอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยมาตรการกระตุ้นยังไม่จำเป็นหรอกครับสิ่งสำคัญคือการใช้งบประมาณมหาศาลเอามาแจกเนี่ยย่อมจะทำให้สูญเสียงบลงทุนแล้วก็งบในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานของประเทศชาติไป นอกจากนี้นะครับนักวิชาการก็ยังไม่มั่นใจว่าการทุ่มเงิน ห้าแสนหกหมื่น ล้านบาทเนี่ยโดยข้ออ้างว่าให้ จี ดี พี ขยายตัวมันจะเป็นความหวังที่เกินจริงไปหรือเปล่า ไม่เพียงเท่านั้นนะครับเมื่อดอกเบี้ยอยู่ในช่วงขาขึ้นจะทำให้ไทยเนี่ยมีหนี้สาธารณะเพิ่มขึ้นไปอีกพร้อมกับเสนอแนะให้รัฐบาลเนี่ยลดหนี้การคลังเพื่อลดวิกฤตเศรษฐกิจรวมทั้งเป็นการสร้างความไม่เป็นธรรมในสังคม และเหตุผลสุดท้ายเนี่ยคือไทยกำลังเข้าสู่สังคมสูงวัยนะครับการเตรียมตัวด้านการคลังจึงเป็นสิ่งที่จำเป็น เหตุผลทั้งเจ็ดประเด็นนี้ รัฐบาลจะปล่อยให้นักการเมืองเพื่อไทยซึ่งอ่อนหัดเนี่ยไม่มีความรู้ความชำนาญด้านการเงินการคลังโต้ตอบกับนักวิชาการเลยครับถ้าเกิดนายกมีวุฒิภาวะเป็นผู้นำแล้วเนี่ยนะครับต้องไม่มองว่าคนที่เคยเป็นผู้ว่าการแบงก์ชาติมาก่อนเนี่ยเป็นพวกที่มีปัญหานะครับ เพราะว่าทักษิณชินวัตรเองเนี่ยเคยประณามรัฐบาลแจกเงินมาก่อนว่าเป็นรัฐบาลที่ปัญญาอ่อนนะครับคนมีปัญญาไม่แจกเงินกันต้องนำเงินไปกระตุ้นเศรษฐกิจจะดีกว่านักวิชาการก็เตือนรัฐบาลเช่นเดียวกับที่ทักษิณประณามพวกแจกเงินนั่นแหละครับ นายเศรษฐาเนี่ย ไม่กล้าแจกเงินดิจิตอล ผมเสนออย่างนี้ ผมเสนอให้นักการเมืองเพื่อไทยกับนายกรัฐมนตรีเปิดทำเนียบเลยครับ แล้วก็เชิญนักวิชาการที่คัดค้านการแจกเงินดิจิตอลเนี่ยเอาไปแลกเปลี่ยนกันเอาให้กระจ่างไปเลย นายกกล้าหรือเปล่าล่ะครับถ้าแน่จริงเนี่ยแจกเงินเลยครับอย่าเลิกเด็ดขาดยิ่งนักวิชาการยิ่งคนที่เคยเป็นผู้ว่าแบงค์ชาติออกมาเตือนหากรัฐบาลไม่ฟังก็ไม่เป็นไรหรอกครับทำไปเลย จะรอถึงเดือนกุมภาพันธ์ทำไมล่ะครับนายกกล้าหรือเปล่าครับ อย่าอวดดีแล้วก็ลังเลใจนะครับถ้าหากแน่จริงทำเลยครับทำเลยแจกเลยเดือนตุลาคมนี้เลยไม่ต้องไปรอจนถึงเดือนกุมภาพันธ์แล้วนะครับ การแจกเงินให้กับคนที่มีอายุสิบหกปีขึ้นไปเนี่ย จะทำให้คนบางกลุ่มที่มีฐานะทางเศรษฐกิจดีก็ได้รับแจกไปด้วย นี่แหละครับผมเรียกว่ามันไม่เป็นธรรมนะครับ การแจกที่ดินสปก.ยังแจกให้เฉพาะคนจนที่เป็นเกษตรกรยากจนเท่านั้นไม่มีที่ดินทำกินคนรวยไม่มีสิทธิ์ได้รับ แต่การแจกเงินดิจิตอลเนี่ยมันได้ทุกคนยังไงนะครับ ทำให้ประเทศเป็นหนี้และสุดปลายทางของเงินแจกก็ไหลไปสู่กระเป๋าเจ้าสัวจึงเป็นผลประโยชน์ซ่อนเงื่อนกันอยู่ การเมืองช่วงนี้เนี่ยละเอียดอ่อนนะครับจะทำให้เกิดปัญหาทับถมเร่งความร้อนแรงขึ้นทั้งปัญหาการแจกเงินดิจิทัลการแก้รัฐธรรมนูญที่ยื้อเวลาไปนานถึงสามปีกว่าๆมีหนำซ้ำเนี่ยสัญญาเก็บค่ารถไฟฟ้าในราคายี่สิบบาททำไม่ได้ทุกสายหรอกครับมีเพียงสายเดียวเท่านั้นเพราะฉะนั้นเมื่อถูกชำแหละสิ่งเหล่านี้แล้วเนี่ยมันก็จะนำไปสู่สถานการณ์รุนแรงที่คาดไม่ถึง เงินดิจิทัลหมื่นบาทถ้าไม่รีบแจกในปีนี้อาจจะไม่ได้ทำนะครับเพราะเดี๋ยวจะมีเรื่องอื่นเข้ามาเป็นปัญหาให้นายกรัฐมนตรีซึ่งถ้าหากว่านายกรัฐมนตรีมั่นใจอย่าช้าครับทำเลยและถ้าหากเพื่อไทยอวดดีกับนักวิชาการเนี่ยก็ประกาศท้าทายไปเลยสิครับอย่ากลัวครับแล้วคงจะหาที่ยืนยากกันนะครับ